มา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 เลยมากินส้มตำอ๋อแม่เฮียมันอยู่อันนี้ดีกว่าพระธาตุดอยคำ แม่มีแต่ อี เอ อี เอ อยู่เมื่อวานนี้แม่ยอดขายบงมาก ยอดขายแบบบงมากแม่ แม่อีเอขออนุญาตไปนวดนะคะมันเมื่อยสวัสดีค่ะ อีเจนมาแล้ว เจนหมดยังเจนเหลือเท่าไหร่ หมูยอ หมูยอแล้วก็พอได้มะเขือเทศแล้วก็พอเนาะ ส้มตำไหมเจ้า อยากกลับเชียงใหม่ราคาคิดถึงเชียงใหม่ แม่ตั้มบอก ขอบคุณค่ะ เน็ตไม่เสถียรกระตุกค่ะที่นี่ประชากรเชียงใหม่กองอยู่นี่หมดเลยค่ะ อยากเน็ตเร็วต้องไปไลฟ์สดอยู่บ้านนะคะ ส้มตำบ่เจ้าก่อนปิ๊กบ้านกับหิ้วส้มตำกลับบ้านนะเจ้าเออ ปลาร้ายอ แม่หนูหน้าสวยมากมีแต่คนบอกใช้รองพื้นใหม่ เนี่ยหน้าสวยมาก
โอ้สแกนไปตรงนี้
เออเอาไปเลย ขอมีแบ่งร้อย เอาเลยไปเลยนั่นแหละสั่งขึ้นใหม่ เวียงหมายถึงดินแดงเลยค่ะ แม่ใจหาย เอเอเอบอกว่านอนเฝ้ากองเงินกองทองอยู่เชียงใหม่นั่นแหละเจ้าเฝ้าแฟดอยู่นั่นแหละมันต้องปิ๊กหรอกบ้านมืดนะเออ เวลาเขาปิ๊กกับบอปิ๊กเวลาเขาบอกปิ๊กกับอยากปิ๊กโอ้ยแหมก็ แหมก็เป็นว่าอะไร ฮะ แหมก็เห็นเขาพูดกัน ฮะ ยินนักเออแหมก็เออแหมก็แหมก็
เป็น หรือว่าจะเป็นปลาร้ายอก็ได้ ได้ สั่งด้านนี้ได้เลยนะครับพี่ ส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กครับ ดูก่อนได้ครับเมนูด้านนี้นะครับ
ส้มส้มตำหมูยอ
เป็นปลาร้าหรือไทย
เออไม่ใส่น้ำตาล ไม่เอาไม่เอาถั่วนี้
เป็นปลาร้าหรือว่าไทย
ไม่เอาปลาร้า
คนตำหล่อเนาะ
ไม่ฝักยาว พูดมาจากไหนอ่ะ
เออ
เออไม่ฝักยาวไม่น้ำตาล
มีเวลาตามก็ละ
เผ็ดน้อยนะครับ
เผ็ดน้อยครับ
เอา